สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้เมนูราดหน้านะคะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะทำราดหน้า จริงๆจะกินยำปลากระป๋อง พอดีไปได้ข้าวโพดอ่อนมา เนาะ ก็เลยทำราดหน้ากินก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อย กินยำปลากระป๋อง เนาะ เนี่ยไปเก็บผักเก็บถั่วเก็บอะไรมาเพียบเลยว่าจะทำยำปลากระป๋องนี่ เดี๋ยวเขากินราดหน้าก่อน เดี๋ยวปลากระป๋องค่อยกินตอนเย็น เมนูแบบไม่ได้คิดนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้คิดล่วงหน้า แต่พอดี ไปเก็บผัก พอดีไปเจอ ข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดที่ว่ามัน เล็กๆอะนะ มันไม่มีหัว ไม่มีฝักนะ ยายก็เลยเก็บมา ว่าจะเอามาต้มกินกับ ยำปลากระป๋อง ก็เลย นึกไปนึกมาโอ้ราดหน้าดีกว่าเนาะ อันนี้ก็ใบคะน้าใบหยิกกับ ยอด กระหล่ำดาวนะคะ ผักเรานี่ ลืมเปิดแสง นี่นะคะ เส้นยายจะใช้ เส้นเล็กทอดกรอบนะคะ ไม่ใช่หมี่กรอบนะคะ เส้นเล็ก เนาะ ขี้เกียจทำเส้นปกติยายก็จะทำเส้นใหญ่เอง เอาแบบง่ายๆ สไตล์เราเองเนาะทำกินเอง ไม่มีสูตร เจียวกระเทียมลงไป เต้าเจี้ยวนะคะ ผัดให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะคะ มีน้ำซุปก็ใส่น้ำซุป ไม่มีน้ำซุปก็ใส่น้ำเปล่านี่แหละเนาะ ใส่รสดีเข้าไปหน่อยนึง ปรุงรสเข้าไป ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เดือดแล้วยายใส่ข้าวโพดไปก่อนนะ แป๊บหนึ่งแล้วค่อยใส่เนื้อ เพราะว่าข้าวโพดมันสุกช้าหน่อย ยายหั่นชิ้นใหญ่ไปเมื่อกี้ไอ้ต้นใหญ่ๆเดี๋ยวให้มันเดือดแป๊บหนึ่งค่อยใส่เนื้อ แล้วใส่เนื้อนะคะ เนื้อยี่ยายหมักใส่ไข่ลงไปแล้วนะคะ หมักใส่ไข่ลงไปแล้ว มีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ หมูนะคะ รวมมิตร เป็นตาน่ากินปะวะ นี่นะคะอยู่เมืองนอกอยากกินอะไรทำเอาเองนะคะ นะคะทีนี้ก็ใส่ผักลงไปผักนี้ก็แล้วแต่นะคะลวกก่อนก็ได้นะเพื่อนๆยายไม่ลวกหรอกยายใส่ไปงี้แหละง่ายๆสไตล์ยายต๊ะเนาะ ต้องไปลวกหรอก เสียเวลา หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว โอ้ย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  กล่องลง ชิมรสได้แล้วนะคะใส่แป้งมันเข้าไปนะคะ แป้งมันแป้งมันแป้งมัน อันนี้แล้วแต่เรานะคะให้คนแค่ไหนก็ใส่ไปแค่นั้นนี่ยายละลายมาแค่นี้เอาแค่นี้แหละ ไม่ค่อยคนเท่าไหร่แต่ก็ช่างเถอะ ละลายแป้งมาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ นี่นะคะ อยากกินอะไรทำกินเองเอาเอง อยู่เมืองนอกโอ้โหนี่ ราดลงไป ราดลงไปฉ่ำมาเลยโอ้ โอ้ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะนี่นะคะเพื่อนๆปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะใส่พริกใส่น้ำส้มสายชู ใส่อะไรก็ใส่ลงไปน้ำตาลหน่อยโหยอร่อยเหาะไปกินกัน ร้อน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  นี่นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ยายถ่ายในบ้านไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่านี่ มาเด้อมาเด้อ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาเด้อ โอ้ยยายชิมเลยอร่อยอร่อยจริงๆ เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอ่ะ วันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ เหมือนอยู่เมืองไทยเหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ พอใจมากเลย หมูก็นุ่มๆหมูหมักไว้ จะทำหมูย่างแล้วเนาะ ชิ้นเดียว <laughs> แฟนยายบดเมื่อวานเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งหมักว่าจะเอาไป ทำน้ำตก <laughs> แบ่งมาทำราดหน้า วันนี้อร่อยจริงๆเด้อ ไม่ได้โกหก ยายไม่ต้องปรุงอะไรเลยยายแค่ ใส่น้ำส้มสายชูกับพริกได้เลย เอาเส้นเวลาราดไป มันไม่กรอบแล้วอะ <laughs> น้ำมันเหลืออยู่หน่อย ไม่รู้มีข้าวโพดเหลืออยู่หรือเปล่า ไว้ให้แฟนยายชิมหน่อยเขาจะชิมหรือเปล่าเนาะ แฟนยายไม่กินอาหารไทย เยอะเด้อจานนี้เยอะเด้อ จานมันลึก กินไม่หมดหรอก หรือว่าหมดก็ไม่รู้เนาะ <laughs> เห็นปะ ข้าวโพดอ่อน <laughs> ใบนี่อะไรยายก็เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆมาเนาะ อากาศหนาวๆกินแบบนี้ โอเคอยู่ เริ่มร้อนแล้ว <laughs> กินของร้อนๆ หายคิดถึงเมืองไทยเลยแหละได้ยอดได้ข้าวโพดอ่อน คลิปยาวแล้วคุณพ่อ แค่นี้แหละ ยังไม่อิ่มหรอก เราก็กินไป บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ